ยี่สิบสามปีครับกับยี่สิบ ร้อยหกสิบแปดกับร้อยเจ็ดสิบสาม ลงตัวที่หกสิบสี่กิโลกรัมครับ
แม่รอจังหวะกันพอสมควรครับยกแรก แม่แต่ว่าลุยทีนี้น่ากลัวครับ
อืม
โอ้โห
แม่โดนไม่ยั่วนะครับโยกแล้วยั่วแล้ววางแข้งครับนี่ครับนิ่งสมาธิไม่ดีโอ้ยเกือบก้านคอครับแม่
โอ้โหหมัดขวาครับอัดไปเต็มๆครับ
แม่ขยันต่อยครับเซียยูหังแต่ว่าไม่แม่นนะครับดูครับออกกว้างๆออกหมัดตบหมัดครอสครับ
โอ้โห back kick ครับ แม่ลูกแปลกๆไกลเยอะจริงๆครับเซียยูหังแม่เสร็จ
ต้องระวังโอ้ยแม่ลูกนี้โดนนะครับ
โอ้โห อ่าแข้งคนละแข้ง โอ้ตบฮุกซ้ายสวยครับ แต่เสียวจริงๆครับเสียวมหาชัยจะไปโดนหมัดเหวี่ยง แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นเก๋ามาเขย่าสดนะครับโอ้โห
โอ้โห วางขวาไปแต่ละดอกแม่
เดินเข้าหานะครับแรงต้นน้ำ โอ้โหเจอมาซ้ายของมหาชัยครับกระเด็น ไปติดมุมครับ โอ้ต้นยกนี้ใครเป็นใครไม่ทราบนะครับเหวี่ยงกันอุตลุดนะครับ เกียร์หนึ่งมันแรงครับสองสามสี่เริ่มจะเบา
อืมอืม อย่างว่าครับต้นน้ำเอาแรกเลยครับมหาชัยก็มาเอาใจแฟนๆครับดูครับ
โอ้โห แม่ก็ไต่จนเหนื่อยเลยครับมหาชัย อย่า
นี่
อ้าวแม่แม่อย่าไปเผลอโดนหมัดนะครับ อ่าฮุกซ้ายมาโดนครับหมัดหนึ่ง
โอ้ยหมุนอีกแล้วครับโดนจมูกโดนปากเต็มๆนะครับ แม่ดังตุ๊บเลยครับ
แม่อย่าไปล้อเล่นนะครับไอ้ลูกแบบนี้ครับ
ดูครับภาพช้าๆชัดๆต้นน้ำนี่น่ากลัวครับทางด้านของเซียยูหัง มาแรงใส่ทั้งตัวครับ ขณะที่มหาชัยวันนี้ก็จัดจ้านเหลือเกินครับดูครับเตะแต่ละดอก
สีข้างนี่แดงไปหมดนะครับเซียยูหัง
Together for both of our fighters in fight number one. Fight number one going all three rounds this evening. Let's check out who the winner is. และสำหรับคู่แรกวันนี้ครับ ผู้ชนะ ได้แก่ มุม มุมแด
เก๋าเขย่าสดครับ
ง
มหาชัย เอ็ม ยู เดนเอาชนะคะแนนเซียยูหังนักมวยฟอร์มสดจากจีนไปได้